ร่างยองโคตรสวยโอ้ very good bro ไอ้เหี้ยแม่งสวยทุกคนเลยวะเนี่ย เกินไปเป้า สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีแอคเพลง DM ของ fromis_9 นะครับ เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาเนี่ย ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลง title ของมินิอัลบั้มที่ 4
너만 좋다면 doesn't matter. 좋아해 난 너만을 I want you.
ณวันที่ผมอัดเนี่ย เป็นวันเดียวกับที่เพลงเพิ่งปล่อยเลยไม่กี่ชั่วโมงนี้
เพิ่งปล่อยมาตอน4 โมงเย็นเนี่ยนะฮะเหมือนทุกที
อ่าฮะ แล้วเราก็จะมาดูพร้อมกันเลยครับผม
อืม
โอเค
Hey you 지금 뭐해
ตอนเห็น teaser นากายองแม่งเหมือนที่มันเล่นซีรีส์ภาพจำเหมือนในซีรีส์เลย
거울 속에 난 So perfect 새로 산 신발도 Check it
ชอบผมทรงนี้
ตอนยอนมันติดใจผมสั้นแล้ว
ผมทรงนี้ดีมาก
เห็นบอกว่าตอนแรกไม่อยากตัดพอได้ตัดไม่อยากแล้ว
ลมแซลมแซ
แต่ลม
งา
ยิ้มอะไรหรอ
แบบ สุดยอดอะ ทำเมื่อกี้
ไม่ ถึงเพลงอ่ะ
มาถึงคนนะฮะ
너만 좋다면 doesn't matter. 망설이지 말고 네 마음을 더 보여줘. 네 손을 잡을래 너를 꼭 안을래. 좋아해 널 내 맘은 I want you. 기다리다 놓쳐 나 너도 알잖아 넌 special. 원하는 건 딱 하나 모두 알잖아. 다 티가 나는 걸. 장난이 아니야 난 욕심이 생겼어 난 이대로 널 보낼 순 없어. 아우 네 미소에 내 맘이 떨려. 내 두 볼에 red light 번져와 yeah. 솔직하게 말해볼래 숨겨왔던 내 맘은 Yeah it's you.
พวกช็อตที่เป็นนอกสตูมันถ่ายสวยดี
อืม
특별함이 아니야. 가까이 갈래 I want you. 눈을 못 피하게 말도 못 돌리게 너만 좋다면
ยิ้มอะไร
เฉย เกินไปอาจจะ แบบ อันนี้ดีจริง เย้
쏟아 세상
มาละ
떨리는 내 손을 잡아줘. 넌 so special. 매일 밤 기다린 지금 이 순간 You're the one that I needed. 너와 같다고 말해줘. 이 밤이 끝나기 전에 시작해 me and you. 느낌이 좋아 I got you.
ชุดขาวดีมากเลยอะทุกคนอะ
แต่เห็นหมวกนี้นึกถึง
แต่ผมไม่เข้าใจ
ลุกซ่า
บนหัวจีวร
หมวกสไตล์รัสเซียไง
มันคืออะไร อ๋อโอเค
ใช่ป่าวะไม่รู้ แต่ชุดขาวดีจริง
อืม
อ่ะดูจบมาเล่าแล้วชอบช็อตไหนสุด
지금 뭐해
ชอบช็อตไหนสุดอ๋อ ส่วนตัวผมส่วนตัวเลยนะผมต้องชอบ main ตัวเองอยู่ละเป็นช็อตนี้ช็อตนี้ของจีวอนคือดีมาก
เฮ้ยที่พูดถึงกันบ่อยๆไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เหรอ
ช็อตเนี้ย แล้วผม main ฮายองแต่ว่าผมก็ main จีวอนแล้วผม main ไอเด็กด้วย
อ่า
แต่ว่าช็อตเนี้ยผมให้จริงเพลงนี้เพลงนี้คือจีวอนแบบผมพูดตรงๆว่า OP
ที่ยิ้มมาทำไมวะ
เฉย เกินไปอาจจะดูแล้วแบบว่า เงี้ยมันแบบ เกินไปอ่ะคือมันส่งอ่ะมันส่งแบบนี่แหละ
แสงสีเสียงดีหมด
ของดี fromis_9แล้วพี่อ่ะชอบช็อตไหน
ช็อตซอยอนล้วน
ช็อตแรกเลยเหรอ
ทุกช็อตอะ
ทุกช็อตเลยเหรอ่ะอันนี้ส่วนตัววะ
พอผมสั้นแล้วมันมีเสน่ห์คือ
อ๋อโอเคแต่ ผมชอบผมทรงนี้นะเนี่ยทรงเนี้ยทรงเนี้ย
นั่นแหละผมสั้นแล้วมันดูดีไง แต่จริงมันก็น่ารักของมันอยู่แล้วแหละแค่มันไม่ชินตาได้มั้ง ส่วนจีฮอนไม่ต้องพูดถึงอันนั้นเรื่องปกติ
จีฮอนนี่ส่วนตัวผมยกขึ้นหิ้งไปละขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งขึ้นหิ้ง ผมไปฟัง title มาตอนที่เขาปล่อย
อืม
ผมว่าเพลง Side Track เนี่ย ดีแทบทุกเพลงเลยนะเท่าที่ผมฟังนะตัวอย่าง
อ่าลองไปนั่งฟังดูละ
จากที่ได้ฟัง
มี
เป็นไงพี่
Escape Room กับ OG พอได้พอใช้ได้ มันน่าจะเป็นสไตล์ที่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบแต่มันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยเข้าหูอะไร
อืม ฟังจาก title เนี่ยผมว่าดีทุกเพลงเลย ผมคิดว่า DM เนี่ยเฉยๆนะส่วนตัวนะตอนที่ปล่อย title มาเนี่ย DM ผมคิดว่าแบบ ฟังแล้วก็แบบ ทั่วไปแหละคงไม่มีอะไรแต่ พอฟังเต็มเนี่ย ไฮเหมือนกันเอาเรื่องเลยนะ
ส่วนตัวมันไม่ค่อยมันไม่ใช่สไตล์ที่ชอบเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ฟังได้เรื่อยๆอาจจะไม่บ่อยเท่าวีโก
ใช่ผมชอบวีโกมากกว่าวีโกนี่ดีมาก
ส่วนไซแท็ก
ทำออกมาดีเลย
ถ้ายังให้ขึ้นหิ้งอยู่ก็เหมือนเดิมเลิฟลำหำหำ
SideTrack ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกัน ผมชอบทุกเพลง แค่นั้นแหละ SideTrack นี่ผมชอบทุกเพลงเลย
เป็น
บ้างเก่าๆ
คนฟัง SideTrack ของแต่ละวงยากขนาด TWICE แบบยังไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่เลย
แต่วงเนี้ยเพลงดี SideTrack ดีมาก Fly High ของคู่ฮายองกับจีวอนนี่คือแบบนี้เลยครับ ผมขายเลยเพลงเนี้ย แปะขึ้นจอเลย เพลงเนี้ยแปะไปเลย
ลำบากลำบากกูอ่ะได้
คือดีมากพี่ไปฟังคือดีขายจริงอันนี้ สองโวโคอ่ะคือแบบ 7K
ก็ดูมา2รอบแล้วรวมๆคิดว่าทั้งคู่ น่าจะชอบหลายๆคนแล้วก็น่าจะชอบเหมือนกันแหละส่วนตัวยังชอบวีโกมากกว่า
ผมว่าเพลงมัน ฉีก จากเดิมไปนิดนึง
นิดนึง แต่ก็ยังเหมือนเดิมมันก็เลยไม่ค่อยว้าว
มันแบบมีความโตขึ้น ฟังแล้วรู้สึกว่าโตขึ้น
แต่เพลงนี้ถือว่า มาตรฐานไฮดีนะทำออกมาใช้ได้แต่รวมๆคือโอเคโอเคใช้ได้เลยแนะนำให้ฟัง ฝากปั่นวิวด้วยทุกคนนะ
ครับผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยเต็มๆฝากน้องๆนะครับ อยากได้สัก10ถ้วยเนาะ
เหมือนวงอะไรนะ
ช่วยๆกัน fromis_9 สิครับครับผมสุดท้ายเนี้ยก็ฝากช่องพวกเราด้วยนะครับ เป็นช่องหน้าใหม่ ที่เพิ่งทำคลิปเรียงเนาะ เราก็แบบตามพวกศิลปินมาสักพักแล้ว
ก็หลายปีอยู่นะ
เราก็อยาก แบบว่าลองทำแบบคลิปเรียกดู ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง
Dislike
กดแจ้งเตือนก็ได้ จะ dislike จะไลค์จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวนี้ dislike ไม่โชว์แล้วกดได้เต็มที่
ใช่นะครับฝากผลงานพวกเราด้วย
อยากออกจาก safe zone ดู ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ